เป็นจังใด อีหลีติ
อีหลี
ทำไมเธอไม่เอาตัวไข่ไข่มันก่อน แซ่บอีหลีติ รสชาติมันเป็นยังไง
ใบขี้มันออกก่อน
กะกบมันเป็นยังไง
แซ่บ แซ่บกว่ากบ
อีหลีติ ขอลองครั้งแรก เอ้ย เดี๋ยวลองดูเนาะ เอาขามันก่อนกันแล้วกัน
Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าวร้านสแต็กแดกตับนะคะ ของพี่อี๊ดโปงลางนั่นเองค่ะ ที่นั่งเพิ่นก็สิมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะจ๊ะ ชมกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
บ่ได้ปัวได้ปิ่นดอก ตกมาหั่น <laughs> เฮือนก็ด้วยเมือไปวัด
ก็บ่ต้องปัวอีหลีหั้นแหละ
มีความรู้สึกจั่งใดคะ สิได้กินต้มอึ่ง
สิ่งรอคอย
เมนูที่รอคอย
เมนูที่รอคอย
อันฝั่งนี้ก็กินหยังก็ อันแกงเห็ดหยังก็
แกงเห็ดละโงก
แกงเห็ดละโงก
เป็นวิดีโอเราก็ไป
ส่วนอีฉันผู้สิกินซอยจุ๊ ยัง สกิลบ่ถึงค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้กินซกเล็กก่อน สั่งกินซกเล็กก่อนเนาะจ้ะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง เบิ่ง
พู้น ถ่ายนกให้เขาเจ้าเบิ่งนำ ยืน
มันก็จะเห็นนก คือเพิ่นจับนกหั้นก็บ่จักดอกมาลาบให้สู่กินนะฮะ แล้วก็นู่นก็จะเป็นเครื่องเล่นค่ะ อันกินไปกับฟังเสียงคนฮ้องกรีดๆ นี่บ่แม่นตีกัน บ่แม่นตีกันค่ะ เล่นอันรถไฟเหาะตีลังกา
เอาผู้ใดกิน
คนงาม คนงามกิน
กันเล่งไป กันเล่งไปให้มันสุก
อันนี้
แกงเห็ดละโงก
แกงเห็ดละโงก
แกงไข่มดแดง
ป๊าด กินบ่เบิดนี่ห้ามเมือเด้อ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน แกงเห็ดละโงก
โอ้ย สองคำกะเบิดแกงเห็ดละโงก
ตำถั่ว
ขวมลงนี้แม่แม่
เดี๋ยว
เขาก็ใส่
เดี๋ยวนะ ขอ ผู้ใดนอกินบอกว่า อ๋อ เซาเอลี่กินถ้ามันบ่กระโดดล้มลงมาก็สิโอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวนะ อย่าฟ้าว อื้อหือ
คอหมูย่างอันนี้เนื้อบ่
เนื้อเนาะเนื้อลาย
น่องเนื้อละ อีกกัน นี่นี่นี่กินได้เบิด
โอเค ทุกคน กินสามคนพี่น้อง ตกลงกินหรือ
ตายแล้ว ผมว่ามาหลายก็จะ
โอ้ เพิ่นบอกว่า ร้านสแต็กแดกตับ
คนมีตับ
นี่เด้ตับอยู่ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นจังใด อีหลีติ
อีหลี
ทำไมเธอไม่เอาตัวไข่ไข่มันก่อน
ไข่
แสดงว่ามันไข่ทุกตัวแหละ แซ่บอีหลีติรสชาติมันเป็นยังไง
ใบขี้มันออกก่อน
กะกบมันเป็นยังไง
แซ่บแซ่บกบ
อีหลีติ อีทถ่ายรูปให้ฉันแน่ พี่น้องเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาลองเถื่อแรกนะคะ ขอลองครั้งแรก เอื้อย โอ้ย ปกติกะฮอดย่านพุ่นละแม่ เดี๋ยวลองดูเนาะเอาขามันก่อนกันแล้วกัน แซ่บอยู่ ครั้งแรกในชีวิต แต่ว่ามันจักกะจักกะจักกะดือยนิดนึง จักกะดือยย่อนโตมันนี่ล่ะ แล้ว
นี่ลองแซ่บบ่
แซ่บ
น้ำมันก็นัวดี
อันนี้คือเนื้อลายลวกจิ้ม เอาร้านนี้บ่มีผักเลย อ่ะยายนาง อันนี้แกงเห็ดละโงกพี่น้องเบิ่งตั้งแต่คลิปหมู่เบิ่งตั้งแต่คลิปหมู่อันไปเก็บเห็ดละโงกลองกินเบิ่ง ครั้งแรกในชีวิตอีกคือกัน มันก็คือเห็ดเฟืองบ่
คือแล้วมันก็หอมคนละอย่าง
เห็ด
แต่ว่าก็แซ่บอยู่
แซ่บ
เขาเฮ็ดนัวดีอยู่
ส่วนอันแกงผักหวานใส่ ไข่มดแดงอันนี้เคยกิน ตำบักถั่ว บ่มีผู้ใดอันหยิบไก่เลย เออ
คอหมูย่าง
อันนี้คอหมูย่าง 1 2 3 4 5 6 7อย่างกิน3คน
มัน
คอหมูย่างหวาน
ก็อันนั้นคือโตล่ะมัน
เออ
ก็ไข่คือโตล่ะ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้น เธอ แค่ มันกัดหัวเลย
<laughs> มันบ่มีขี้บ่
บ่
เขาเอาออกแล้ว
ไม่
ขี้มันเข้าออก
คือเอาตรงๆนะคือเรื่องของเรื่องคือฉันน่ะกลัวมันด้วยนะเขาก็ถ้าบ่โอ้แต่ อ้าวได้ยินแล้วเนาะแต่บ่ออกกล้องนี่ข้อยคือสิบ่ขนาดนี้ ข้อยย้านแหละปกติข้อยกบข้อยก็แยงๆข้อยก็เป็นเซียนย้านแหน่จักหน่อยอยู่เดะ กบก็ได้
ผู้หนึ่งเมาแล้ว
ยัง ถ้ากินข้าวบ่เมา
เขาลืมมาให้
ซกเล็ก
ตำบักถั่ว
สมอยากเนาะ
อยากเยอะมาก กระจุกอึงจุกอึงมาค่ะ ต้ม ต้ม ตอนเบิดเหลือแต่ผักชี
ตอนแรกละย้านกินบ่เบิด ตอนนี้ละสั่งเพิ่ม สรุปแซ่บหรือหิว
โอ้ เขามีรถมารับคนไปจะถึง
เขาก็ต้องมีรถรับส่งแหล้วเนาะ บ่มีจั่งใด
เห็นรถมันแล่นไปอยู่ รถกอล์ฟ รถ
ตบท้ายด้วยของหวานจ้า งามปะล่ำปะเหลือเด้อ สแต็กแดกตับ เอ้า ว่าสิไปถ่ายรูปคนคือหลายแท้เนาะ ตบท้ายด้วยขนมหวาน น้ำแข็งใส
กลางคืนมันก็จะมีนางไหยืนอยู่
โอเคทุกคน มื้อนี้มากินร้านสแต็กแดกตับ บ่พ้อไอ้อีดโปงลางซ้ำ ลาวบ่อยู่นะคะ อาหารก็แซ่บแซ่บ มื้อนี้บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง อากาศดี อาหารแซ่บเลย พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดขอบคุณให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ 사랑해요.